สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ เกิดอีหยังขึ้นอีกแล้วครับเนี่ยโอ้
ต้องเปิดเลยครับ
สร้างบุญมาเบิ่ง โอ้คนละข้างหลัง ตื่นกันเบิดแล้วครับพี่น้อง ว่ากันเบรกมาอยู่ เออมีพัดลมหน่อยดอยเอวี
นี่แหละใช้ชีวิต
เอ้ยอารมณ์หน่อยใช้ชีวิตอีหลีป่ะ โอ้ย ว่าหันซ่อมเบรกดีว่าหันเนาะ
มัน
บัดนี้เอ๋
ต้องเบรกไว้เบรกดีก็ยังหนีวันนี้
โอ้ยเบรกดีครับพี่น้องเบรกอยู่ดีครับครับ
ว่าถ้าได้ออกจากอุบลพี่น้องเอ้ย
ดังดังดังซิกซิกซิกเลย ยังอยู่อุบลคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง <laughs> สู้กันไปครับพี่น้องครับ สู้ๆคือเก่าล่ะ โอ้เอาเงินลงไปซื้อน้ำเย็นๆกินกัน อ่าข้างหลังดังวื้อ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 อยู่ แตกบ่เย็น พอไหวแล้วป้าดข้างหลังขนาดแดดยังแห้งยังห่อนก็ยังเย็นกว่า ครับ
อยู่ตารางนี่เห็นกว่าอยู่ทั้งรถยืนตากแดดเห็นกว่าอยู่ทั้งรถ
โอ้
พอลงไปแล้ว
เอา ขนาดยืนตากแดดยังเย็นอยู่
นอนนี่ถ้าเบิกไปแล้วยังไป
ครับพี่น้อง โอ้ยพอหวัง ไม่ได้พออุ่นดีบ้างเช่น
พอมายืนตากกันตากตากแดดว่ามันเย็นกว่าอยู่ทั้งกันรถบัส ยืนอยู่หันไปอยู่หมองป้าเขา
มันบ่เย็น เออถ้าเย็นเนี่ย มีแห้ง
แล้วเราบอก แล้วเราบอก
แล้วสอบเลยเป็นมันเป็นไหน
เปื่อยเบิดเลยติอาบน้ำไหมไหม ซื้อน้ำมั้ง ครับพี่น้องครับ ยังอยู่อุบลอยู่ครับ เอา สู้กันไปครับพี่น้อง
ขึ้นรับจะสายนอกค่ะ
ครับ นี่ครับพี่น้องครับ
มือซื่นเนี่ยระเบียบเพิ่นมา ระเบียบเพิ่นมาระเบียบว่าเพิ่นมาวัดผานี่ค่ะวัดผาเลวลิต อันนี้อันสอง
ได้ปะ
ปฐม ปฐมเพิ่นมาอยู่ตลาดเอื้อน
ตอนนี้ก็ บ่ายครับบ่ายสองกว่าๆแล้ว พี่น้อง <laughs> เออบ่เสริม
ไป
บ่เสริมบ่ได้ เอาบ่ก็นั่งตากแดด
ไป ไปไปบอกรถเคลื่อนย้าย
อันนี้ขนาดไหน
เอาขับแม่มันจะไว้ใจ
ไปเซิร์ฟเวอร์
มันมีพวกพวกมาเลยรอท่านจะซื้อพวกมาเลยมาคุกอยู่ บ่นี่เห็นปั๊บนอนได้เด้นี่
เออ รอตาพวงมาไล่มันเถอะ
ว่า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 ลงครับ
อันมีพวงมาไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ไปเลยเลยอย่างนี้รอรอพวกมาไล่ไปปลดพวกมาไล่มาบางเปียง
ผู้โดยสารคือบ่มีละหั่น
อ่ะ รถคันนี้ขี่ได้ผู้เดียว
เตี้ย บ่คือยังหลายอยู่บ่แม่ ผู้โดยสารบ่มีเขาบ่ไว้ใจโชเฟอร์หรอกนี่
ไปเลยครับไปเลยครับ ไกลปะ
ไกลวะ
ไกลบ้าน
บอกเขาจะสิไปจะไปเล่นเขานั่งกินข้าวอยู่เจ้าสิ จะสิไป
มันก็ต้องไปร้านเก่าอ่ะ
เออไปก็ไป
ที่นั่งขายที่นี่เขากินข้าวอยู่ ต้องไปมื้อวันอาทิตย์เพิ่นบ่บ่มาเปิดแล้วสิบอกให้
แม่
แม่นไปหาทางอ้วนข้าวเดียวครับเพราะว่าบนจุดเพิ่น
เป็นบอยแป๊บเดียว
ไปเจ้าเจ้า
แม่น
พวกที่นั่งทานเขาไปกินข้าวกันอยู่น่ะ
เออ ผมผมผมถามนี่ กินข้าวละ
เออเราไปใส่อีกป่ะนี่
อยู่ทางไหนมีทางอื่นอยู่
เขากินข้าวไหมเขาไปสั่งข้าวกินกันอยู่น่ะมื้อนั้น
มีทางอื่นไปว่
แค่นี้ละ
ไปที่นี่ก็มีเส้นเดียวเลยแล้วครับไปทางไหนบ่ได้แม่นก็กลับมานี่อยู่แล้ว
เออก็ต้องกลับบ้านอยู่นี่แหละไปสุรินทร์ บอกมาท่านเจนี้ใกล้
มาพี่ไกลกว่าพี่ไกลกว่าไปไปสอบได้ไป
เออไปสอบกับจันมึงรักษาอยู่นี่เดี๋ยวกระเป๋าเงินลงมาไง
ไปครับเออเอิญเอมี่
ซื้อ
ไปสอบเลยไป
เอิญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิญเราเกินเอากระเป๋าเงินเกินไปเร็วโอ้ยไปเกินได้ไหมก็นั่น
สอบเลย
หูบ่ดีจำดิ กดแรงหูบ่ดี
ไปนั่นกระเป๋าเงินเกินเอากระเป๋าเงินลงมา
ไปครับพี่น้อง เอามา ครับพี่น้องครับเอาไปสอบกันครับเพราะว่า มันเป็นรถแอร์ครับพี่น้อง เพราะว่าคันบ่เอาไปนั่นก็มันดูบ่ได้ครับข้างในบ่มันมันมันเป็นกระจกทึบหมดเลย เนี่ยมันฮ้อน สู้ๆกันไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปหากินข้าวกัน ท่านดีหรอกวะ สุรินทร์เนาะ ครับพี่น้องไปหาหมอกินข้าวครับ อาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำหรับกันด้วยครับเด้อเดี๋ยวไปหากินข้าวกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ติดตามครับผม ไปครับไปครับไปกินข้าวครับพี่น้อง